อ่ะเราก็มาทดสอบกับ Battlefield 6 ตัวเวอร์ชัน beta เลยนะครับโหบอกแล้วว่าเล่นลื่นมากครับผม frame rate ที่มุมซ้ายบนนะครับ100 เฟรมนะครับ CPU ตอนเนี้ยเหมือนมันยัง bug อยู่นะครับ จะใช้งานน่าจะอยู่ราวๆสักประมาณ 30% นะครับส่วนการ์ดจอก็ run เต็มที่นะ 98% นะครับ clock speed CPU ก็วิ่งที่ 4.0 ครับส่วนแรมเครื่องไงป้อมองว่าเกม Battlefield ภาคเนี่ยกินแรมไม่เยอะนะถือว่าทำได้ดีแต่ไม่แน่ใจว่าเวอร์ชั่น ตัวเต็มอ่ะอาจจะกินเยอะกว่านี้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ map ด้วยนะครับโอเคเรามาดู setting กันนะครับ setting adpok ก็ปรับเป็นสุดเลยนะโอเคกราฟิกนี่ครับ graphic quality ultra นะครับแล้วก็ advanced ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บได้มาตรงนี้ผม multi frame gen เปิดเป็น x2 นะครับยังไม่ได้แบบมี DLSS นะครับอันนี้ลอง x2 ดูก่อนเนาะ แล้วก็ อย่างอื่น ก็ตามนี้เลยไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่ อ่ะ frame rate ก็อยู่ที่หลักร้อย up นะครับภาพสวยมาก นะครับ frame rate นิ่งๆครับผม100 เฟรม แต่ก็ ลองดูตัวทหารมันมีแบบตัวทหารมันก็ มี smooth บ้างไม่ smooth บ้างนะครับ อุ้ย โอ้โห เพื่อนชุบโคตรไว ภาพสวยครับผมภาพสวย ไปหนู อะไรวะเพื่อน อยู่ไหนวะ ใครมากระตอดได้ดิ <laughs> โอ้นึกว่าตัวอะไร frame rate เฉลี่ยผม100 เฟรมนะครับ โอ๊ยโอ๊ยไหนวะ โอ้ยเยอะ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  เดี๋ยวเพื่อน ตายตายกูบางนี้ตายเฮ้ยแม่งรอดได้ไงวะ โอ้ เพื่อนขยันชุบจริงขอบคุณ เฮ้ยระเบิดหมดว่ะ โอ้ย อ่ะทีนี้ มาลองปิด frame gen เดี๋ยวโอ้ย <laughs> เพื่อนกูขยันชุบจังเลยอยู่ตรงนั้นเพื่อนอยู่ตรงนั้น ชุบไปแล้วตายเลย ไอ้พอเปิด multi frame X2 แล้วรู้สึกเวลาซูมอ่ะเหมือนแบบมันเบลอๆเหมือนมันเป็นวุ้นนะอันนี้ ลองปิดดูกด off นะครับโอเค ไปแล้วมาดู frame rate กันต่อครับผมว่าจะ ได้สักเท่าไหร่ frame rate ครับผมก็จะตก น่าจะลดลงมาประมาณสัก10 เฟรมนะครับ โคตรนัว เดี๋ยวขอมุมนี้ขอมุมนี้ขอมุมนี้ เฮ้ยระเบิดไอ้สัสโอ้โห วิ่ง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  โอ้ frame rate เฉลี่ยหลักร้อยครับผม โอ้ยสัตว์รถถังรถถัง <laughs> เดี๋ยวเอื้อ รู้สึกว่าเปิด frame gen กับไม่เปิด frame gen frame rate ไม่ค่อยห่างกันนะ แต่ตอนซูมอ่ะรู้สึกว่า ไม่เปิด frame gen อ่ะตอนซูมภาพมันชัดกว่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ารู้สึกไปเองไหมถ้าเพื่อนๆได้ลอง test แล้วลองบอกแอดป๊อกกันหน่อยนะครับ อันนี้ปรับเป็น ultra นะครับเดี๋ยวมาลอง ปรับ กราฟิก ultra มาเป็น low ดูนะครับปรับ low โอเคผมปรับ low นะ frame rate ก็อยู่สักประมาณ124 เฟรมนะครับ124 137 เฟรมแล้วครับตอนนี้ โคตรนัว140 เฟรมนะครับ เฮ้ยรู้สึกว่าตอนยิงพวกศัตรูเหมือนเป้ามันดูดอะเป้ามันดูดหาคนอะ โอ้ต้นไม้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมแม่งแหลกอะ แต่ frame rate ได้ดีนะทำได้ดี นิ่งนิ่ง frame rate ค่อนข้างนิ่งเลยนะทุกคน สไลด์เหรอหัวแตกกันเนาะ150 เฟรมครับผม อ่ะเดี๋ยวมาลองเปลี่ยน setting กันดูบ้างนะครับ ไปเรื่อยๆเอาทุกค่าเลยแล้วกัน low medium medium ครับผมโอ้ภาพดูดีขึ้นเยอะเลย frame rate ก็อยู่ประมาณ117 เฟรมนะครับ จะเอ ปิด frame gen แล้วเล่นอ่ะแอดป๊อกรู้สึกว่าโอเคนะชอบภาพมันคมดีนะครับ ภาพคม ยิงง่ายขึ้นนะแอดป๊อกว่ายิงง่ายขึ้น ภาพมันชัดกว่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าแอดป๊อกคิดเองไหมนะเพื่อนๆลอง test ลองเล่นกันดูผมว่าคิดเหมือนแอดหรือเปล่า โอ้ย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 โอ้ sniper โอเคครับผมต่อมา กราฟิก medium high ultra high โอเค high ต่อครับโอ้ high ก็โอเคครับผม frame rate ก็อยู่ประมาณ120เฟรมนะครับปรับ high ก็ไม่หนีห่างกันมากนะครับในส่วนของ frame rate กับ 5060 จะคู่กับ i5 72 เนี่ยโอเคนะครับแรมจริงๆขั้นต่ำ16 GB ก็ได้นะแต่ก็เปิดได้แค่เกมนะถ้าเปิดโปรแกรมอื่นก็น่าจะไม่พอนะครับ แต่ก็ช่วงนี้ก็แนะนำยืนพื้นเป็นแรม 32 ไปเลยนะครับในงบประมาณ 23225 เนี่ยได้แล้วนะครับเล่นได้สบาย กระโดด นะครับ เป็นลื่นๆภาพสวยครับผม ปรับเป็น ultra แล้วกันนะครับจะปรับเป็น ultra เลย ฟึบ กราฟิก ultra แล้วก็ไม่ได้เปิด frame gen นะครับไม่ได้เปิด frame gen ตั้งแต่แรกเลย เปิดแค่ลอง test เฉยๆ แต่ชอบไม่เปิดมากกว่าภาพคมดี โอ๊ย รถถัง เฮ้ยอย่ามึงชกกูดิ เอาไอ้สัส โอ้ ออกมาไอ้หนู ไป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  ใครมาหล่อยึดตรงนี้วะโอ้ยโน่นโน่น เพื่อนกูเหรอ ไป ยาวๆครับผม ใครจะใช้ i5-1240 อยู่ไม่ต้องห่วงครับผมเล่นได้สบายครับ ใช่ไหมวะ ใช่เครื่องนี้ i5-1240 ทำไมแรมมันนิ่งอย่างวะกินแค่14 กิกเองเหรอ ไปยึด A ดีกว่า ไอ้เหี้ยรถถัง <laughs> โอ้เยอะด้วยอะไรอ่ะป้อมปืนเหรอ เดี๋ยวลองพับจอ แล้วเช็ค แรมแรมกินไป14 กิกจริงด้วยว่ะเนี่ย ตรงนะค่าสถานะตรงแล้วก็ CPU วนอะไรดีด 100% ป่ะ เอาดูดิ ทุก process โอ้ CPU กินเยอะนะ CPU ดีด 100% เลยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย100% เลยเหรอ เดี๋ยวลองเปิด ไอ้ overlay ดูสิมันยังเปิดได้อยู่ไหมวะมันเหมือนแบบมันยังไม่ตรงอ่ะ เดี๋ยวนะ มันมีให้ดู ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวขอปรับก่อน ตัวเกมก็มีปรับให้มีให้ปรับ overlay นะครับทุกคนแต่ขอไปปิดใน อันนี้ก่อน ลองปิดก่อนดูสิ มันบอกอะไรไหม อ๋ออันนี้มันบอก แค่ค่า status เฉยๆโอเค extra แต่มันก็มี advanced เนี่ยบอกแบบเป็นกราฟเลยเป็น paragraph เลย CPU ปุ๊บปุ๊บ min max อันนี้ไม่มีอะไรเยอะ งั้นเปิดแค่ฝั่งขวาก็พอนะครับ แล้วก็ ไปเปิดใน Steam ไว้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะชนะแล้วเนี่ย รู้สึกว่าอ่ะ CPU น่าจะทำงาน 100% อ่ะดูทรงแล้วเนี่ย6 core 12 thread อ่ะ ชัวร์เลย ชัวร์เลยเนี่ยเกือบ 100% เนี่ยประมาณ 90 ถึง 100% ได้เลยนะครับประมาณเนี้ย เนาะ โปรแกรม MSI Afterburner ลองเปิดมาดิว่ามัน support กันไหมวะเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน อ่ะ มันไม่น่าจะ support จริงๆด้วยแอดว่านะ เอ้ยมาว่ะเอ้ยมาตอนแรกคิดว่ามันไม่มาเฉยเลย อ่ะเดี๋ยวขอปิดอันบนออกแล้วกัน เดี๋ยวขอปิดใน stream โอเคครับผม CPU ครับอ่ะมาแล้ว6 core 12 thread นะครับก็เอารถถังก็แล้ว ใช้งานสัก ก็ปิ่มอ่ะ 80-90% แต่ก็ยังไหวนะครับแรมเครื่องก็กินไปประมาณ 14-15 กิกก็เกือบเต็มนะครับ ไปยึดก่อน การ์ดจอก็รันเต็มที่ครับ2 ตัว6 core 12 thread ปิ่มครับผม แต่ก็ไหวนะครับ ก็ run การ์ดจอเต็มที่ run การ์ดจอเต็มที่นะครับ เดือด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  โอเคครับผมจะชนะแล้ว เวลาใครที่สนใจสั่งคอมนะครับเล่นเกม Battlefield และเล่นเกมอื่นๆนะครับงบเริ่มต้นก็ อยู่ประมาณ 23,000 ถึง 25,000 นะผม 23,000 25,000 เล่นได้สบายครับผมแล้วบอกเลยว่าสามารถปรับ ultra ได้นะครับเล่นลื่นด้วยนะครับแต่ถ้าจะ stream ยังไม่ไหวนะครับไม่ไหวตรงที่ CPU เพราะว่ามัน CPU เนี่ยแค่เล่นเกมเฉยๆเนี่ยวิ่งไป 80-90% แล้วถ้าจะ stream อีกด้วยเนี่ย เหนื่อยนะครับถ้าจะ stream ก็แนะนำงบ 25,000 26,000 ครับผม stream ได้โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยครับผมกับทดสอบกับเกม Battlefield 6 นะครับถ้าใคร ยังไม่โหลดเดี๋ยวแอดป๊อกจะทำคลิปโหลดทิ้งไว้ให้แล้วก็การปรับ Secure Boot ให้เล่นได้นะครับโอเคใครสนใจสั่งคอมสั่งโน้ตบุ๊กเล่นเกมนะครับทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้ลงวิดีโอลงเกมพร้อมใช้ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับผมส่วนเล่นฟรีถึงวันไหน นะครับแล้วก็ โหลดยังไงอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจ adpok นะครับผม โอเคบ๊ายบาย